ถามขั้นตอนนิดนึงตอนเอ่อ
ที่มีเยอะอะไร
ตรง process การจ้างเนี่ย คือปาต้องมีผ่านการสัมภาษณ์แบบเข้มงวดไหมคือพี่ฟังจากน้องๆนักเรียนหลายๆคนของพี่ลีเองเนี่ยขั้นตอนที่จะผ่านพอจะพอจะผ่านพวก
ค่ะ
hiring manager ไปเรื่องผ่านการสัมภาษณ์เนี่ยดูมันเข้มข้นมากของปลาเจอตรงนี้ไหม
คือสัมภาษณ์เหมือนกันนะคะพอสัมภาษณ์เสร็จเขาก็จะให้เราแบบว่าไปทดลองงานไปทดลองแบบประมาณสามชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ยค่ะพอหลังจากทดลองปั๊บเขาจะแบบว่าโอเคนะตอนที่ทดลองงานคือเขาก็จะดูแล้วว่าเธอแบบ
อืม
active เธอทำไหมไม่ใช่ไปแล้วไปยืนอยู่เฉยๆอะพี่ลีมันก็จะมีแบบเด็กที่ไปแล้วไปไม่รู้จะทำอะไรแต่เนี้ยคือไปก็แบบไปทำนู่นจับนู่นจับนี่เพราะเราเคยฝึกงานมาแล้วฝึกยังไงเราก็แบบเราก็เข้าไปแบบไป
อืม อืม
approach กับเด็กเยอะๆอะพี่ลีตอนตอนที่แบบทดลองงาน
อืม
approach กับเด็กเยอะๆคือทำให้เป็นธรรมชาติอะแล้วก็ทำให้สมวัยเขาว่าเออเด็กเด็กเราจะ
อืม
treat เด็กแบบ infant toddler แบบไหนเพราะเขาจะเพราะอย่างกับที่ตอนที่ไปทดลองงานเขาให้ไปแบบให้ให้ให้ลองทั้ง infant แล้วก็คือภายในระยะเวลาสามชั่วโมงเงี้ยเขาจะให้ไปที่ infant ด้วยไปที่ toddler ไปที่ preschool ด้วย
อืม
ให้ไปดูว่าเราแบบแล้วเขาก็จะมองเรา ว่าเราอ่ะจะ matching กับที่ไหนอะค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เราก็เลือกเราก็จะบอกแล้วเราว่าหลังจากที่ไปมาสามที่แล้วอะเราอะสนใจที่จะอยู่กับ infant หรือ toddler หรือ preschool นะคะซึ่งเขาก็ประเมินเรามาแล้วเพราะว่าเขาจะดูที่เป็นห้อง
อืมอืม
ว่าเออว่าเฮ้ยคนนี้มาเป็นยังไงมั่งฉันจะจ้างนะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จแล้วถ้า feedback ดีก็คือจบแต่ถ้า feedback ไม่ดีเขาก็ไม่เอา
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกกระบวนการสัมภาษณ์ที่แปลกออกไปเนาะมีการให้ทดลองทำจริงๆก่อนรับรับเข้าทำงาน
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าเขากลัวไม่
เออ
match เพราะหนูเคยถามแต่ทดลองอ่ะบางที่ก็ให้เงินบางที่ก็ไม่ให้เงินนะคะ ก็เลยแบบ
อืมค่ะ
อะฉันให้นะ ฉันให้นะสองชั่วโมงแต่บางที่แบบฉันไม่ให้นะคือแบบทดลองฟรีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม